สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับใน krukosit chanel นะครับ channel แห่งความรู้ที่มี krukosit นะครับเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้เรื่องราวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมหรือบอกเล่าประสบการณ์ นะที่ผ่านมาให้ฟังนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ นะครับความรู้เกี่ยวกับศาสนา นะครับ ศาสนาคืออะไรนะครับทำไมเราต้องมีศาสนา แล้วศาสนาสำคัญอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาไขคำตอบกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนครับว่าศาสนาคืออะไร นะศาสนาคือ นะครับ คำสอนนะ ซึ่ง หมายถึงสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหรือความเชื่อ นะ อันเป็นแนวปฏิบัติทำให้มนุษย์นั้น นะครับหลุดพ้นจากความทุกข์ แล้วก็พบสุขนิรันดร์ นะครับ อันนี้ จำไว้เลยนะครับ ศาสนาคือพ้นจากทุกข์ พบสุขนิรันดร์ นะครับจำง่ายๆครับจำง่ายๆนะ ซึ่งคำว่าศาสนาเนี่ยจริงๆแล้วมาจาก ภาษาสันสกฤตนะจากคำว่าศาสนะ นะแปลว่าคำสอน นะครับ เรามาดูกันนะครับเรื่องของ องค์ประกอบนะเป็นศาสนาได้ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง นะหนึ่งครับ ต้องมีศาสดา นะศาสดาคือผู้ก่อตั้งนะครับผู้สร้างคำสอน และข้อบัญญัติในการดำรงชีวิต นะ ของผู้ ที่ปฏิบัตินะ ทั้งที่เป็นศาสนิกชนแล้วก็ศาสนาบุคคล นะต่อไปคือ ศาสนธรรมศาสนธรรมพูดง่ายคือหลักธรรมคำสอน นะที่ใช้ในการยึดเหนี่ยวจิตใจหรือว่า ใช้ในการ ดำรงชีวิตนะครับ จุดมุ่งหมาย สูงสุดของชีวิตที่บอกว่าที่ krukosit บอกว่า นะพ้นทุกข์ พบสุขนิรันดร์เนี่ย นะ ถ้าเป็นศาสนาพุทธก็ นิพพาน ถ้าเป็น ศาสนา คริสต์นะครับก็อาณาจักรพระเจ้านะไปอยู่ในอาณาจักรพระเจ้า อิสลาม นะครับอิสลามก็จะเป็นเรื่องของ เป็นเขาเป็นหนึ่งเดียวเป็นหนึ่งเดียวกับ ศาสดาของเขาเนาะอ่ะต่อไปครับศาสนบุคคล นะศาสนบุคคลคือผู้สืบทอดศาสนา นะทำหน้าที่แทนพระศาสดา นะครับ เช่นพระสงฆ์ก็ศาสนาพุทธ นะครับบาทหลวงก็ศาสนาคริสต์นะครับ อิหม่าม นะ อิหม่ามก็ศาสนาอิสลามนะครับหรือพราหมณ์ก็คือ ศาสนาพราหมณ์เนาะ ต่อไปครับศาสนิกชนศาสนิกชนนะครับคือผู้นับถือศาสนา นั้นๆนะครับเช่นพุทธศาสนิกชนคริสตศาสนิกชน อะไรต่างๆต่อไปนะครับอันที่5แล้วนะครับศาสนสถาน สถานที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆนะซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ของศาสนานั้นๆอันนี้ให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับเมื่อเราไปศาสนสถานใดก็ตาม ขอให้เราอยู่ในสถานะ การสำรวมนะครับการสำรวมกิริยานิดนึง นะครับบางคนอาจจะบอกอาจารย์จะสำรวมกิริยาอย่างไรล่ะ นะครับก็คือนะครับทำนะไม่ไปสร้างความ วุ่นวายให้เขานะครับ เนาะ หรือ เห็นเขาทำ กิจกรรมอะไรก็ไปเข้าร่วมได้ นะครับต่อไปนะครับศาสนพิธีนะครับ คือพิธีกรรมทางศาสนาที่ประพฤติปฏิบัตินะครับ นะประพฤติปฏิบัติ นะ เป็นสิ่งที่ศาสนธรรมนะครับศักดิ์สิทธิ์นะยิ่งใหญ่ นะอ่ะ องค์ประกอบศาสนาเนี่ยครับ ที่สำคัญที่สุดคือศาสนธรรม นะ ต่อไปนะครับองค์ประกอบที่ทุกศาสนาต้องมีนะขาดไม่ได้เลยนะครับคือศาสนธรรมนะครับศาสนธรรมคือคำสอนเนี่ยแหละนะกับศาสนพิธีนะครับ และขอติ่งไว้นิดนึงว่าศาสนา นะครับไม่จำเป็นต้องมีองค์ประกอบ ครบ ทั้ง6 ประการนะครับขอยกตัวอย่างศาสนาพุทธเนาะศาสนาพุทธเนี่ย ไม่มีพระเจ้า ใช่ไหมฮะไม่มีพระเจ้า นะ แต่อย่างอื่นมีหมดเลย นะ อย่างอื่นมีหมดเลยนะครับ นะอ่ะ ต่อไปเรา มาไขข้อสงสัย ว่า บ่อเกิดของศาสนาทำไมต้องมีศาสนา มนุษย์เกิดมานะครับมนุษย์เกิดมาเนี่ยต้องการสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจตั้งแต่ครั้ง โบราณกาลมาแล้วนะครับตั้งแต่ นะบรรพกาลมาแล้ว มนุษย์แต่แรกเริ่มเราก็นับถือธรรมชาติ นะครับนับถือธรรมชาติจนธรรมชาติทำให้เกิดก่อเกิดพัฒนามาเรื่อยๆจนเกิดเป็นศาสนา นะครับอ่ะ บ่อเกิดของศาสนาคือศาสนาเกิดจากความไม่รู้ ความไม่รู้คือ ทำให้คิดไปว่าเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติ ความไม่รู้ นะฮะความไม่รู้ เหนือธรรมชาตินะฮะ สองครับความกลัวนะเสริมเนื่องจากความไม่รู้ครับจนทำให้เกิดความกลัว นะเหมือนกับเราเนี่ย เข้าไปอยู่ในห้องมืดๆแล้วเราไม่รู้ว่า ในห้องนั้นมีอะไรบ้างนะเราก็จะเกิดความกลัวละ นะ สามครับ ความภักดี นะเชื่อว่าตนเองเนี่ยเลื่อมใสจะอำนวยประโยชน์ให้นะครับ ทำให้เกิด ศาสนาประเภทที่เรียกว่าเทวนิยมก็คือเทวนิยมก็คือพวกที่ นับถือพระเจ้านะครับเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างสรรพสิ่ง นะ ประการสุดท้ายที่ทำให้เกิดศาสนาเลยอันนี้สำคัญมากนะครับคือปัญญา ปัญญาคือการเน้นศึกษาหาความจริงนะความรู้ความจริง ไม่เชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาตินะครับทำให้เกิดศาสนาที่เรียกว่า อเทวนิยมอเทวนิยมก็คือไม่มีพระเจ้า นะไม่เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้ สร้างสรรพสิ่งนะครับเช่นศาสนาพุทธศาสนาเชนแล้วก็ศาสนาคงจื้อนะตอนนี้เป็นลัทธิแล้วนะครับลัทธิคงจื้อเนาะ อ่ะ วันนี้เป็นเรื่องของศาสนาไปแล้วเบาๆครับวันนี้ นะฮะเบาๆ หวังว่าสิ่งที่ krukosit มาแบ่งปัน จะมี ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ สามารถนะครับไปเป็นความรู้ในอนาคตได้สำหรับคนที่สนใจนะครับ ครั้งหน้าจะ เป็นเรื่องอะไรนะครับ คอยติดตามนะครับ แน่นอน นะ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้า อย่าลืมครับ กดติดตาม ช่องของ krukosit ไว้ด้วยนะครับ krukosit chanel นะครับ วันนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ